สำบายดีหรือว่าสวัสดีนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวอ้วน Channel เนื่องจากว่ามื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในร้าน เนื่องจากว่าทางร้านเฮาบ่มีหยังเฮ็ด บ่มีลูกค้าเข้า เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีผลกระทบกับโควิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศในร้านสาวอ้วนเฮ็ดงาน นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศคนว่างงาน <laughs> นั่งกันแบบนี้แหละค่ะ บ่เฮ็ดหยัง นั่งเบิ่งโทรศัพท์อย่างเดียว อันนี้ก็บ่รู้ว่าฟังสาวอ้วนเว้าเข้าใจหรือบ่เนาะ เอื้อยเพิ่นเป็นคนกะเหรี่ยง นั่งแบบนี้เบิดมื้อพ่อแม่พี่น้อง บ่มีงานเฮ็ดแม่นบ่เอื้อยว่า เอื้อยว่า บ่มีงานเฮ็ดแม่นบ่
บ่มี
บ่มี
ง่วงนอนมากเลยตอนนี้
ง่วงนอนมาก ว่างพ่อแม่พี่น้อง ว่างแล้วก็นั่งสุมหัวกันเบิ่งโทรศัพท์เด้อ งานช่วงนี้ก็ค่อนข้างว่าสิสบายแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังดีว่าเถ้าแก่ยังจ่ายเงินเดือนเฮาเนาะ เถ้าแก่ยังให้เงินเดือนเฮากินข้าวนั่นเอง บ่งั้นร้านปิดไปตายแท้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่งรอบๆ บ่มีลูกค้ามานั่งจักโต๊ะเลย มีแต่เด็กเสิร์ฟนั่งกิน บ่แม่น เว้าผิดพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เด็กเสิร์ฟนั่งเล่นเต็มร้าน นี่บรรยากาศในร้านของสาวอ้วนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง นั่งกันเต็มที่พ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าเคยเลิกงาน 5 ทุ่ม ก็ได้เลิกงาน 3 ทุ่มนั่นเองเนาะ แยกกันอยู่คนละมุมพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นข้างในร้าน ข้างในร้านของสาวอ้วนเฮ็ดงานนี่เองเนาะ เป็นร้านอาหารจีน ภัตตาคารอาหารจีนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ผลกระทบจากโควิดคือสาวอ้วนว่าแหละ บ่ได้เฮ็ดหยัง นั่งอยู่ซื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดก็เล่นเกม กินข้าว กินข้าวแล้วก็นอนเนาะ อันนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ด นั่งกินกาแฟอย่างเดียวแม่พี่น้อง เบิ่ง ออกกำลังกายมื้อหนึ่งกินข้าวไปเป็นกะละมัง <laughs>
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ กินกาแฟค่ะ
พี่ดาวพูดลาวดิ สบายดี
สบายดี
กินกาแฟเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินกาแฟเด้อพ่อแม่พี่น้องเออกินกาแฟ กาแฟขึ้นน้ำหนัก
พี่ดาวลองบอกว่าพี่ดาวออกกำลังกายวันหนึ่งพี่ดาวกินข้าวไปอยากจะให้ดูจริงๆเลยเนาะ แต่ว่า เป็นการลดหุ่นของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเอื้อยหมองเฮ็ดงานเนาะ พาให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็กลับมานั่งหมองเก่าเนาะ <laughs> มีหยังเฮ็ดอีหลีเนาะบ่มีหยังเฮ็ดเลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อหนึ่ง กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
เบิ่งหน้าตา
สบายไหมล่ะ ตาบวมเลย
มื้อหนึ่งนอนจนตาบวมเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะโควิด มันเฮ็ดให้คนเราบ่มีหยังเฮ็ดเลยเนาะ ยังดีว่า
เขาบอกว่าโควิดไม่มีอะไรกินจะผอมแบบเนี้ยไม่เห็นจะผอมเลยอ้วนขึ้นอ้วน
เออ ไม่ผอมเลยใช่ไหมพี่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น แต่ยังดีว่าเถ้าแก่ใจดีเนาะ เถ้าแก่จ่ายเงินเดือน
ใช่
ไม่งั้นนะ
ไม่อย่างงั้น ไม่ได้ข้าวยังไม่ได้กินตกงาน
ตกไหมตกงานไหม ถ้าสิให้เพิ่นเว้าภาษาลาวก็เว้าบ่เป็นเนาะ เว้าเป็นอยู่บ่
อืม
ให้ทางร้านสาวอ้วนเนาะมีเด็กเสิร์ฟอยู่ประมาณ4-5คนเนาะอยู่กันแบบ เป็นเพื่อนๆแบบอยู่กันแบบ มีความสุขดีเนาะให้พี่น้องอยู่กันรักกันกลมเกลียวดี ช่วงบ่มีงานเฮ็ดก็นั่งสุมหัวกันกินโน่นนี่นั่น <laughs> บางเทื่อ สิ่งที่สาวอ้วนกินเป็นเอื้อยเพิ่นก็กินบ่เป็นอีกบาดเนี่ย <laughs> เพิ่นได้กินอาหารบ้านเพิ่นจนสาวอ้วนอยู่กับเพิ่นจนกินอาหารทางบ้านเพิ่นเป็นเกือบซุอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีหม้องร้องเพลงนำเด้มีร้องคาราโอเกะนำ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดเนาะ บ่ให้ร้อง เอาลบมุมพ่อแม่พี่น้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินบ่
ได้ยินบ่
พี่บอกว่าเจ้าเล่นอะไรกัน
เจ้าเล่นอะไรกัน ไม่ได้เล่นอะไรว่างงาน
สบายมากดูสิ
พวกค่อยว่างงาน
แต่ละคนนี่ แค่จะนั่งเล่นโทรศัพท์ไม่จะนอนเล่นแล้ว
นอนเล่นก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่างงาน
ดูคนนั่งท่านู่น
คนนั่งก็บ่เก็บท่าเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แค่เลยนี่
เบิ่ง แหกออกแหกออกเนาะ
เอาที่ทางสบายใจเลย
แต่สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปสาวอ้วนก็อย่าฟ้าวเบื่อเนาะ สาวอ้วนก็เฮ็ดแบบไลฟ์สไตล์ของสาวอ้วนไปเรื่อยๆเนาะ บ่ว่ามีหยังสาวอ้วนก็ถ่ายเล่นๆไปเรื่อยๆเนาะ เย้ เดี๋ยวนะ หัวหน้าแนมหน้าเนาะ สาวอ้วนก็เลยบอกว่าเย้ย สาวอ้วนว่า
เจอทีไรตกใจทุกทีเลย
สำหรับมื้อนี้สาวอ้วนก็อยากฝาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าเป็นกำลังใจให้สาวอ้วน หรือว่าสาวลาว
กดติดตามน้องอ้วนด้วยนะคะ
ต่อไปเนาะ สาวอ้วนก็อยากขอบคุณเพื่อนๆ ก่อนที่จะจบคลิปเนาะ อยากขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจสาวอ้วน สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและบ๊ายบาย